มีอะไรกัน เช้าตรู่เช่นนี้ เหตุใดพวกท่านมาชุมนุมที่ห้องสามีภรรยาของพวกเรา
อ๋อ
ฝ่าบาทเป็นอะไรอะ
เหตุใดจู่ๆข้าก็เวียนหัว
ไม่เป็นอะไรใช่ไหม ฮะ
ท่านพี่ได้เวลาแล้ว
ร้อนใจไปใหญ่ เรื่องนี้ก็เปรียบกับการต้มชา ต้องใช้ไฟแรงพอเหมาะพอดี ใช้เวลาต้มให้เหมาะเจาะ หากเร็วหรือช้าเกินไปล้วนไม่เห็นผล สิ่งที่ต้องการคือคำว่าเหมาะเจาะพอดี
กว่านางจะต้องวิชาชักนำคนหนึ่งไม่ใช่เรื่องง่ายใจร้อนสักหน่อยจะเป็นอะไรไปข้าก็แค่ไม่เข้าใจเหตุใดใต้เท้าซีเจ๋อจึงมองอาหลานเหร่อต่างไปนางไม่ใช่แค่ตัวสกปรกที่เติบโตในรังงูหรอกเหรอ
หากเขาได้เห็นอาหลานเรอไปพัวพันกับชายอื่นเจ้าว่าเขายังจะดูแลอาหลานเรอดีเช่นนี้อีกหรือไม่
ท่านพี่กล่าวถูกต้อง ในเมื่อความผิดฐานคบชู้สู่ชายของอาหลานเหร่อถูกกำหนดมั่นภายใต้ความผิดอุกชะกันเช่นนี้นางจะแก้ตัวอย่างไร
ถ้าเราอยากจะเอาชนะนางและทำให้นางหมดโอกาส มีแต่ต้องกำจัดนางซะ นั่นแหละ คือวิธีที่ได้ผลดีที่สุด
ฝ่าบาท
ช้า
ท่านม่อ
ฝ่าบาทไม่เป็นไรใช่ไหม
ไม่ทราบเจ้าค่ะอยู่ๆฝ่าบาทก็เป็นลมไปอะ
คงใกล้ได้เวลาแล้ว เจ้าไปเถอะ เมื่อคืนตอนนางฉีกหน้าพวกเรา อยู่ต่อหน้าทุกคนในท้องพระโรงทีเดียว วันนี้ มีแต่ข้ากับเจ้า จะไปพอได้ยังไง
เด็กๆ พวกเจ้าทุกคนตามมาให้หมด
เพคะ
เพคะ
พวกเจ้ามาทำไมอ่ะ
เด็กๆจับตัวนางสารเลวนี่เอาไว้ปิดปากนางห้ามนางร้องตะโกน
เพคะ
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 พวกท่าน ฝ่าบาท
ดูท่าตอนนี้คงเป็นเวลาเหมาะเจาะที่ท่านพี่พูดถึง อาหลันเหร่อเนาะอาหลันเหร่อคิดไม่ถึงว่าเจ้าจะมีวันนี้ อาหลันเหร่อ อาหลันเหร่อ ท่านพี่ นี่ไม่ใช่เสื้อผ้าของท่านม่อหรอกเหรอ
ดูแล้วก็เหมือนอยู่หลายส่วน
ในม่านนี้ หรือว่าเป็นท่านม่อ อาหลันเหร่อเจ้าออกมานะกลางวันแสกๆช่างไร้อย่างอายนักกลับทำเรื่องเช่นนี้กับอาจารย์ตนเองมดปลวกยังมียางอายมากกว่าเจ้าทำเช่นนี้จะให้ราชวงศ์เราเอาหน้าไปไว้ที่ไหน ท่านพี่ทำอย่างไรดี
เด็กๆไปเชิญเสด็จสร้างจวินกับใต้เท้าซีเจอ บอกว่าเกิดเรื่องใหญ่แล้วเชิญพวกท่านมา
เพคะ
พวกเจ้าเฝ้าทั้งสี่ด้านของเรือไว้ห้ามไม่ให้ใครออกไปทั้งสิ้นเพคะ
เพคะ
ไร้เหตุผลสิ้นดี
เสด็จพ่อ
เกิดอะไรขึ้น
เสด็จพ่อลูกจำเป็นต้องรบกวนท่านอาหลันเหร่อกับท่านม่อไม่คำนึงถึงจริยธรรมระหว่างศิษย์อาจารย์แอบนัดพบปะลอบมีสัมพันธ์ลึกซึ้งขนาดนี้ทั้งสองต่างอยู่ในห้อง เสด็จพ่อข้ากับท่านพี่ก็เพิ่งพบเรื่องเช่นนี้เป็นครั้งแรกตกใจจนสั่นประสาทความจริงไม่รู้ควรทำยังไงดี
มีอะไรกัน เช้าตรู่เช่นนี้ เหตุใดพวกท่านมาชุมนุมที่ห้องสามีภรรยาของพวกเรา
ข้า
ที่นี่หนวกหูเกินไป อาหลานเหลยยังไม่ตื่น ข้าจะพานางล่วงหน้าไปก่อน
เรื่องนี้รอข้าตรวจสอบจนกระจ่างต้องให้คำอธิบายแก่ใต้เท้าซีเจ๋อแน่
เขาไม่ใช่ซีเจอเขาต้องเป็นซูม่อเยี่ยแน่เขามีวิชาแปลงร่างสูงส่งจนเสด็จพ่ออาจมองไม่ออกเสด็จพ่อต้องเชื่อลูกนะเพคะ
หุบปาก
ใต้เท้าซีเจ๋อ ฝ่าบาทอาหลันเหร่อเป็นอะไรไป
ที่นี่ เกรงว่าทุกคนจะเข้าใจผิดอยู่บ้าง ข้าจะพาอาหลันเหลอไปพักที่จวนข้าก่อน
อ๋อ
ซ่างจิน ผู้น้อยคิดไม่ถึงจริงๆว่าซ่างจินจะอยู่ที่นี่ด้วย
เอ้ยท่านม่อท่านมาทำอะไร
อ๋อ เป็นเช่นนี้เมื่อคืนผู้แซ่ซูได้รับจดหมายฉบับหนึ่งลงชื่อของอาหลานเหรอ เชิญข้าให้มาพบที่เรือน้อยในยามเฉิน แต่ ผู้แซ่ซูเป็นคนสอนอาหลานเหรอให้เขียนหนังสือ เป็นลายมือของนางหรือไม่ คนทั่วไปมองไม่ออก แต่ผู้แซ่ซู กลับแยกแยะได้ เพราะเหตุนี้จึงเลือกเวลาที่ไร้จุดด่างพร้อยมาถามอาหลันเหรอที่นี่ คิดไม่ถึงว่าจะพบซ่างจิน นำองค์หญิงทั้งสองมาเยี่ยมเยียนนาง เป็นผู้แซ่ซูที่เลือกเวลาผิดเอง
เสด็จพ่ออย่าไปฟังเขาไปคะเขาโกหกทั้งเพ
เรื่องเช่นนี้ องค์หญิงสาม อย่าได้ปรักปรำผู้แซ่ซูว่าโกหก ที่ผู้แซ่ซู ยังเก็บจดหมายอีกฉบับของท่านไว้ด้วย
กลับไปได้แล้ว